สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับเกมวิดีโอบักอัพครับวันนี้ผมซุ่มโจมตีอยู่ครับคราวที่แล้วเราสู้กับบอสตัวสุดท้ายใช่ไหมครับวันนี้ผมมาคลายเครียดด้วยการยิงคนครับ
โย
<laughs> เธอพร้อมนะ
เออ
พอดีย่าอยู่ทีมผมครับเอาตอนนี้ครับ เอาละเอาละ
อยู่ไหนนารูโตะ
อะไรนะตุเธอ
เขาอะ
มันหาย อยู่แถวนี้แน่ กำลังซุ่มโจมตีอยู่แน่เลย หวังนะเธอฮึบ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 ช่วยผมด้วย โอเค
จริงด้วยมันกำลังซุ่ม
ฮึบอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้
ก็นึกว่าเธอเห็นเฮ้ยนั่นเขาเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
มาสวัสดีเพื่อน เรียบร้อยครับ
ไปดักมันสัตว์
ในตัว มีอาหารนะ
ไปดักมัน
อย่าดักมันให้โอกาสมันบ้าง เราเป็นคนใจดี เธอทำไร
ยิงมันอยู่
มันมีเกาะเธอระวัง โอ้โหเธอกลับมาก่อนให้โอกาสมันบ้างเดี๋ยวมันก็ออกจากแบบหรอก
เอียตาย ตาย
เธอมา กลับมากลับมา เดี๋ยวเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
เขาอยู่นี่
ว้ายเจอมันพอดีโอ้ยช่วยด้วย ตอนนี้ครับ
ฆ่ากูเหรอสัตว์ มึงฆ่าพี่กูเหรอสัตว์
จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ เหมือนน้องๆอยากให้ผม battle กับย่าเหรอ แป๊บหนึ่งแล้วกันเฮ้ยเธอเขาเจอมาแล้ว มองนะ เธอปะ เธออยู่ไหนเนี่ยเธอเป็นตัวอะไร
เขาเป็นตัวอะไรเนี่ย
เธอเป็น skill เซียวโหลดิเขาจะได้รู้อุ้ย เจอมาแล้ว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 นี่นี่อ๋อนี่นี่
เฮ้ย เฮ้ยเกือบไม่รอด ขอบใจมากนี่คุณ
กำลังเสริมเธอเป็น skill เซียวโหลดิเขาจะได้จำได้ง่าย เฮ้ยเจ้า อ้าวไม่ได้ตก
เสียละ
ไปพาแน่ ฮึบโอเค
อีก
เฮ้ยเธอเขาเจอมาแล้วมันอยู่ตรงนั้นมันกำลังพยายามขึ้นบ้าน เฮ้ยมันหนีอ่ะเฮ้ยหนีหนีหนี กำลังเฮ้ย เขาเจอมาแล้ว เออระวังฮึบ เออระวังเฮ้ยเธอมันอยู่บนนั้น นี่นะนี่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  ดีมากดีมาก
เฮ้ย คิดว่าจะเปิดระเบิดสัน
เธอมันจะเกิดตรงนี้มันจะเกิดอู้มันเกิดเร็วเขาวิ่งก่อนเพ่นก่อนตอนนี้ เธอโอกาสมันบ้างเธอเราถอยทัพไปฐานทัพเราเถอะเธอกลับไปฐานทัพเรา
เขาหาฐานทัพตัวเองหาไม่เจอเลยเนี่ย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เธอ
อันนี้ไงนี่ไงทางนี้ทางนี้เฮ้ย
ระวังนะ เขาจะระเบิดตรงนี้ไปเพื่อเป็นทางสะดวก ตอนนี้นะเขาจะเปิด อึ๊บโอเคผมระเบิดอันนี้ผมก็จะระเบิดตรงนี้
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยทะลุโอเคงั้นตรงนี้ก็ได้ อ้าวเฮ้ยทะลุอีกแล้วเพราะว่าต้องทำอย่างนี้เธอระวังนะ โอ้โหไม่โดนเลย โอ้เธอตอนนี้เรากำลัง
เธอเอา
อะไร โหเธอ
ได้ต้นซากุระมาแล้ว
อุ้ยเธอโอ้โหขอบคุณมาก เฮ้ย มาแล้วพี่ มาแล้วมาเลย ไหน
มันอยู่ไหนเธอ
เธอระวังนะอึ๊บ จ้า
โอ้โห ตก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 
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เอื้อ
เดี๋ยววันนี้ครับผมหาตัวมันไม่เจอ มันยังอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยเธอมันยังอยู่
มันยังอยู่ที่ไหน
มันยังอยู่ในแบบนี้
อยู่ไหน
มันไม่รู้ เขาไม่สามารถดูพิกัดมันได้หรือ เดี๋ยวรู้ก็คือระวังตัวไปก่อนเฮ้ย เธอล่อมันมาเหรอ
เปล่าเขาไม่ได้ล่อ
ไม่เธอกำลังจะล่อมันมาเหรอโอเค
ยังไม่ได้ล่อ
เธอ อย่าอ้าวเธออย่าปะโอ้ เธอทำอะไรของเธอเนี่ยเธอหนีโอ้ยเธอหนี กำลังจะขึ้นไปเนี่ยเธอหนีหนีเขาจะไปเร็ว โอเค เฮ้ยเขาเจอมาแล้ว เธอไม่อยู่ตรงนั้น เรียบร้อย เธอตอนนี้ฐานมันเธอถอยก่อนตอนนี้ฐานมันเราให้โอกาสมันเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดใหม่ถ้ามันเกิดใหม่แล้วล่ะก็นะมันจะมีเกาะเว้ย
เรียบร้อย
นี่ก่อนนี้ก่อนจังหวะนี้หนีก่อนจะไม่ไผ่มาด้วยไม้ไผ่ชอบ
เขาเก็บไม้ไผ่มาเยอะเลย
ไม้ไผ่ โอ้ จังหวะนี้
อยู่ทางนี้นะของเธอเขาจะอยู่ทางนี้เฮ้ย
Hello I see you ฉันเลิฟอ้าวชนะ
อ้า วชนะจ้า อืมะ เออแม่เอ
เอาใหม่ เธออย่าเพิ่งเริ่มเอาเธออย่าเพิ่งเอาใหม่นะเธอต้องออก
อแม่
เธอออกแล้วรอคนมาหนึ่งคน เขารอคนก่อน
เขากำลังรออยู่
รอคนมาหนึ่งคน
เขายังอยู่ที่ชนะอยู่ ให้มีคน
ออกเธอต้องออกเธอต้องออก
ไปมาก่อน
เธอต้องออกไม่งั้นมันจะบั๊ก เดี๋ยวผมรอคนอยู่
รอคน
ยังไม่มายังไม่มา
ถ้าคนมาแล้วปุ๊บแล้วเขาก็จะกดเข้าเลย
เธอถ้าคนมาปุ๊บเธอจะขุดเข้าเลยเหรอ
ใครกดได้ขอลงค่ะ
เยอะกูไกลเข้านะ เครื่องเธอดับไปแล้ว
ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธ
อะไรเหรอ
แม่เบื่อจัง
เขาต้องกลับเมนูหลักแล้วเปิดใหม่ปะ อันนี้ผมเปิดใหม่นะครับ
ลิง ลิงหงอคงอะไรอะ
เริ่มเก่งอีกแล้วเธออย่าเพิ่งเข้านะ เธออย่าเพิ่งเข้าเราต้องอยู่ทีมด้วยกันอย่าเพิ่งเข้า เราคนปฏิเสธแม่ง งั้นชวนลิงเหรอคงเข้าดีกว่า
ลิงหงอคง
ชวนลิง
ลิง
เฮ้ยใครเข้าเธอเข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย ไหน ไหนโอเค มาเธอ
อยู่ทีมแดง
<laughs> เราคือแก๊งเด็กแว้นครับ
เด็กแว้นปีนหลังคานะ
ปึ๊บ นารูโตะมาแล้วเว้ย ตกใจพึ่ง เฮ้ยจ้า ออกมานี่ Hello I see you see you ฮึบเธออุ้ยโอ้นึกว่าจะออกไปได้
อยู่ไหน มันมีบล็อกล่องหนกั้นอยู่ใช่ไหม
กะจะปีนตั้งหน่อย
จริงด้วยมันมีบล็อกล่องหนกั้นอยู่
อ๋อ เธอกำลังดูมันอยู่ เฮ้ยมันไม่ออกมันเคลื่อนที่แล้วเธอ อยู่ในแบบนี้ไหม ที่รู้ก็คือตอนนี้มันอยู่ในแบบนี้ ที่รู้ก็คือน้องคนนั้นอยู่ในแบบนี้
ถ้าใครเล่นแบบนี้ก็ขอโทษด้วยนะ เฮ้
อ๋อแว้นเลยละกันไม่ออกมือให้หรอกเฮ้ยเขาเจอแล้ว เฮ้ยมันอยู่ใต้นี้มันกำลังจะมา
มันอยู่ไหน
ว่า
เอื้อ
เอาแล้วไง โอ้โห โอ้โห
กดดันเยี่ยมมาก
สโกย เจอแล้วหน่อยละ
ไม่ขนาดนูพี่หรอก
เมื่อกี้เธอตายตรงไหน
โอ้เขาตายตรงนี้จ้า
ตายตรงนี้เหรอ
ตายตรงนี้เนี่ยเขายืน
อ๋อ
มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่แถวนี้ ออกมาซะ เฮ้ย เฮ้ยเธอโอ้โห
บุกป้อมมันไม่
เอออย่าเพิ่งปลูกเธอหัวร้อนขนาดนั้นเหรอ
แก้แค้น
ฮึบ
แก้แค้น
ฮึบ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 
แก้แค้นเลย
เธอใจเย็นก่อน แค้นอะไรมาขนาดนั้นร้อยมันมาก่อนเฮ้ย
มันอะไร
นี่แน่นี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิ
มันอยู่ไหน
เอาดิเอาดิ
แบบคิดถึงมากแบบไม่ใช่แบบนี้เลย
น้อง ขอโทษน้องน้องอ้า น้อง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 โทมี่เหรอ น้องอะไรไม่รู้อะ
โทมี่โทมี่
รู้สึกว่าจะเป็นคน
กัมมี่เบกัมมี่เบ
ไทยมั้ง โต๊ะมุกโทมี่โต๊ะมุกคืออะไร อะไรคือโทมี่โต๊ะมุก
มีกระปุก
โอเค เป็นนีนี่ด้วยโทมี่กับนีนี่ คืออะไร
โทมี่นี่
โทมินี่ เรียกว่าโทมินี่แล้วกันโอ้ เฮ้ยคะแนนเฉียดฉิวเลยเธอ โอ้ยแสดงว่าออกจากห้องอ๋อออกจากห้องโอเคอีกครั้งเธออย่าเพิ่งเข้านะ
อ๋อมันออกจากห้อง
เอาเข้าก่อน เดี๋ยวเขาต้องเปิดใหม่แน่นอน ผมขอเปิดใหม่นะครับชู
โอ้ my god
เฮ้ยเอ้ามีคนเข้าพอดีเลย เข้าแล้วออกพอดีเลย
What the fuck?
เกมเนี่ย6คนไปเลย เลยครับจังหวะนี้ โอเค มา พี่เรนเดอร์ชวน อะไรคือเรนเดอร์พี่เรนเดอร์ เฮ้ยมีคนเข้าเธอเร็วเข้าเลย
ดู เขา เข้าอยู่เขาเข้าอยู่
โอเคเธออยู่กับเขาใช่ไหมนี่ไงเธออยู่กับเขาเนี่ย
อ้าว
ไป ฝั่งนู้น
เดี๋ยวก่อนเขาว่าเขายังไม่ได้เข้าแมป
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอาเหรอ รอก่อน
อ้าวนี่เจ้าของห้องไม่เสียน
เอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้แล้วก็เจอมันแล้วนะ
เดี๋ยวจะเข้าใหม่
ไปซะ โอเคเธอเข้าห้องแล้ว
เข้ามา เอ้าทำไมว่างเปล่าอย่างเงี้ย
โอเคเธอรอ reload ก่อนเธอมองบนฟ้า ยืนรอ reload หายไปไหนเนี่ย
อ้าว เฮ้ย
เขากำลังจะไปหาเธอ
มันยังเป็นสีฟ้าอยู่ดีอะ
เธอแล้วเธอจะออกทำไมเธอก็ต้องมองบนฟ้ารอมันจนกว่าจะ reload เสร็จไงล่ะ นี่แน่ เธอได้มั้งได้หลิวนะ
ได้แล้วเขาอยู่ทีมแดงเย็ด
เฮ้ยมีคนเข้าอุ้ย2-2ครับจังหวะนี้มัน
มันผิดเปล่า
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยไม่รู้สิ เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วนี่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 เรียบร้อยครับ
เขาจะใช้ปืนกลระเบิด
มีคนเป็นคนญี่ปุ่น คนเป็นคนญี่ปุ่นเป็นคาคาเหมือนกัน
มึงอยู่ไหน
ทีมคาคานี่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 เรียบร้อย
เอ้ยมันมีเกาะ
double kill
มีเกาะมีเกาะตื้อตื้อตื้อ
เธอกลับมาเธอกลับมาให้โอกาสมันบ้าง
ตื้อตื้อตื้อ เอือ
เรียบร้อย
ไม่ใช่เขาโดดตึกตาย
อ้าวเฮ้ย โอ้ยเธอเอ้ยอ่ะ สุ่มสาม <laughs> มันแล้ว <laughs> double kill double kill ไหน
เนี่ย
ทุกที
ไม่ทำ
จ้า ทางนี้แน่นอน
เยอะ
เฮ้ยเธอ
เขามีประสบการณ์การปีนหลังคาเทพ
โอเคมันยังอยู่ในแบบนี้สองคนเลย
ตัวสอง
น้องเขายังอยู่ในแบบนี้2-2
จ้ะ จ้ะจ้ะ
มาดิ
เยอะ
2-2ทีม เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นเขาเจอแล้ว มันอยู่นี่ไงมันอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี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 ่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันเกือบยิงเลยนะลูกซองที่มันโหดที่สุดใส่เขาอะ ลูกซองที่โหดที่สุดที่ยิงทีตายอะโอ้โหเกือบแล้วอะ ฮะ double kill ชื่อเป็นเหตุสังเกตครับ ชื่อเป็นเหตุสังเกตได้ว้า
แตกหนึ่งสวยไม่สวย
เฮ้ยเจอแล้ว สวัสดีเพื่อน
แตกหนึ่งสวยไม่สวย